ผมใช้เวลาหนึ่งวันในช่วงงานวังนารายณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกสำรวจร่องรอยโบราณคดีเกี่ยวกับการชลประทานในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะที่ลพบุรี เป็นตัวอย่างของการศึกษาระบบประปาในสมัยโบราณ ที่บรรดาวิศวกร พยายามเอาชนะปัจจัยทางธรรมชาติ เพื่อให้ที่นี่เป็นเมืองสำคัญดุจราชธานีแห่งที่สองของสมเด็จพระนารายณ์เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงขึ้นครองราชย์ พระองค์โปรดให้วิศวกรทั้งชาวฝรั่งเศส ซิซิลี รวมถึงสถาปนิกชาวเปอร์เซีย ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เมืองลพบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปด เพื่อให้เมืองนี้เป็นพระราชฐานส่วนพระองค์ และเมื่อสร้างเมืองลพบุรีใหม่เสร็จแล้ว พระองค์ก็โปรดที่จะเสด็จมาประทับในปีหนึ่งหนึ่งนานถึงเก้าเดือน การรื้อฟื้นเมืองลพบุรี ที่เคยมีสถานะเพียงหัวเมืองหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ให้เป็นพระราชฐานใหม่ของพระมหากษัตริย์ คืองานอันท้าทายของทีมช่างหลวง เพราะไม่เพียงแต่การสร้างพระราชวัง ท้องพระโรง ที่ประชุมข้าราชการขุนนาง และอาคารสำคัญอื่นๆที่รวมกันเป็น พระนารายณ์ราชนิเวศที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน การจัดการเรื่องน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อให้ตลอดเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับ ต้องไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำพระราชวังที่ลพบุรี ปรากฏงานวิศวกรรมที่ผสมผสานศิลปะไทยกับเปอร์เซียกระจายอยู่ทุกแห่ง แต่จากบันทึกของนิโคลาแชเวส บาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในช่วงนั้นได้กล่าวว่า มีวิศวกรชาวฝรั่งเศสกับชาวอิตาเลียน เป็นผู้วางระบบประปา ท่อน้ำพุ เชื่อมต่อจากแหล่งน้ำภายนอก เข้าสู่ภายในพระราชวังเมืองลพบุรี กล่าวกันว่า ระบบการวางท่อประปา เป็นวิทยาการที่สืบทอดกันในยุโรปมาตั้งแต่อารยธรรมกรีก โรมัน เปอร์เซีย มาจนถึงอินเดีย ลพบุรีจึงได้องค์ความรู้ด้านระบบประปาจากวิศวกรยุโรปทั้งสองท่านอย่างเต็มที่ ภูมิประเทศของลพบุรีมีความแตกต่างจากกรุงศรีอยุธยาค่อนข้างมาก เพราะอย่างที่ทราบกันว่า อยุธยา ตั้งอยู่ในจุดที่มีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลมาบรรจบ มีการขุดคูคลองหลายสายเชื่อมโยงกัน และในฤดูน้ำหลาก ที่จะมีน้ำท่วมรอบพระนคร อยุธยาจึงมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี ในพระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยา ก็มีการขุดพบท่อดินเผาที่ชักน้ำเข้ามาใช้งานในเขตพระราชฐานเหมือนดั่งที่ลพบุรีเช่นกัน แต่เนื่องจากพระราชวังหลวงอยุธยา ตั้งอยู่ติดแม่น้ำสายสำคัญ จึงไม่ยากที่จะจัดการระบบชลประทานภายในเขตพระราชฐานของตนเอง แต่กับลพบุรี ที่นี่ มีเพียงแม่น้ำลพบุรีไหลผ่านทางทิศตะวันตกของเขตพระราชวัง ปริมาณน้ำในแม่น้ำลพบุรี จึงไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้งาน ทั้งในเขตพระราชวัง รวมไปถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมือง ดังนั้น ทีมวิศวกรที่ก่อสร้างพระราชวัง จึงต้องออกแบบเทคโนโลยีการประปาขั้นสูง โดยดึงน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ไกลออกไป เพื่อรองรับกิจกรรมหลากหลายในเขตพระราชวัง ทั้งในพระราชพิธี การดำรงชีวิตของชาววัง และการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ปัจจุบันนักโบราณคดีพบว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกดึงมาใช้ในตัวเมืองลพบุรีมีอยู่สองแห่งคือ ทะเลชุบศร และอ่างซับเหล็ก ทะเลชุบศรในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพื้นที่ลุ่มขนาดกว้างใหญ่ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีราว สี่ กิโลเมตร ในฤดูฝนเป็นพื้นที่รับน้ำที่ไหลมาจากเขาสามยอด จนกลายเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่ ทั้งยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวเมืองลพบุรี ในเวลานั้น ได้มีการสร้างพระตำหนักทะเลชุบศร หรือที่ปัจจุบันมีชื่อเรียกว่า พระที่นั่งไกรสรสีหราช ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์โปรดให้สร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นที่ประทับในยามออกไปคล้องช้าง ในป่าด้านทิศใต้ของทะเลชุบศร ทั้งยังใช้เป็นที่ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง กับจันทรุปราคาครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ แต่ทว่าในปัจจุบัน ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ร่องรอยความเป็นแหล่งน้ำใหญ่ในอดีตสูญหายจนหมดสิ้น เหลือเพียงโบราณสถานที่เคยถูกสร้างไว้รอบพื้นที่ทะเลสาบ เช่น พระตำหนักทะเลชุบศร หรือพระที่นั่งไกรสรสีหราชในปัจจุบัน วัดซาก สถานที่ประหารพระอนุชาสองพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์ และสันนิษฐานว่าเป็นจุดประหารชีวิตเจ้าพระยาวิชเยนทร์ หรือคอนสแตนตินฟอลคอน ในคราวรัฐประหารคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด และเกยช้างริมถนนสาย สามศูนย์หนึ่งหก ข้างกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่ป่าสำหรับล่าช้างทางทิศใต้ทะเลชุบศรเป็นต้น บนแนวถนนสายเดียวกันไปทางทิศตะวันตกของเกยช้างโบราณ ราว หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อปากจัน แต่เดิมที่นี่ปรากฏซากประตูระบายน้ำโบราณ ก่อนที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างศาลขึ้น แล้วนำเทวรูปมาประดิษฐาน เพื่อเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไว้สักการะบูชา และถ้าย้อนกลับไปในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ สถานที่นี้ถูกสร้างให้เป็นประตูช่องกุด หรือประตูปากจัน
เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นซากที่เป็นโบราณสถานอยู่ตรงด้านหลังนี่เองนะครับ ปากจันตรงนี้ครับเขามีหน้าที่ยังไงครับ
อ่ามีหน้าที่คือนำน้ำออกจากทะเลชุบศรครับผมเพื่อนำไข่ไปเข้ายังอ่าสระแก้วที่อยู่ในสวนสัตว์ลพบุรีแล้วก็จะมีไปพักที่อ่าสระแก้วที่สองก็คือสระแก้วปัจจุบันที่เป็นวงเวียนในทุกวันนี้
ที่เป็นวงเวียนสระแก้วทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าตัวตัวปากจันเนี่ยณณเวลาเนี้ยที่เหลือที่เหลือเป็นร่องรอยร่องรอยเก่าของมันเนี่ยมีมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ก็จะมีอ่าส่วนยอดส่วนส่วนปากทางน้ำเนี่ยพี่ที่น้ำออกเดิมทีอ่ะมันมันสูงกว่านี้ไงพี่ปัจจุบันเนี้ยเหลือมันเสมอกับถนนไปแล้ว
อืม อ
เมื่อก่อนืนี้อ่าจากรูปภาพเก่านะพี่บริเวณเนี้ยเอาวัวควายเดินผ่านได้เลยพี่
ม อ๋อมันพื้นเนี่ยมันจะลึกลงไปกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
มวลน้ำมหาศาลจากทะเลชุบศรในช่วงฤดูฝน จะถูกไขให้ไหลเข้ามาที่ประตูปากจัน ก่อนจะไหลลงคลองส่งน้ำต่อไปยังสระแก้ว สระใหญ่พักน้ำจุดแรกจากแหล่งน้ำทะเลชุบศร ผมเดินทางต่อมายังสวนสัตว์ลพบุรี ที่นี่นอกจากจะมีสัตว์ชนิดต่างๆและรถไฟน่ารักน่ารักที่คุณหนูหนูชื่นชอบแล้ว สวนสัตว์แห่งนี้ยังมีร่องรอยโบราณคดีงานชลประทานสมัยสมเด็จพระนารายณ์อีกด้วยครับ แต่เดิมที่นี่มีชื่อว่าสวนสัตว์สระแก้ว แต่สระแก้วในที่นี้ไม่เกี่ยวกับชื่ออีกจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกหรอกนะครับ สระแก้วของที่นี่คือสระน้ำโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และใช้เป็นที่รับน้ำที่ถูกชักมาจากทะเลชุบศร นอกจากสระแก้วแล้ว ยังมีการขุดพบท่อประปาดินเผาฝังอยู่ใต้ดิน ในบริเวณใกล้เคียงกับสระแก้ว โดยฝังลึกลงไปราว สี่ เมตร ปัจจุบันทางสวนสัตว์ได้ตกแต่งหลุมเพื่อจัดแสดงการวางแนวท่อประปาที่เชื่อมต่อจากสระแก้ว สังเกตได้ว่าตัวท่อบางชิ้นมีปล่องระบายความดัน เพื่อป้องกันท่อประปาแตกจากแรงดันน้ำ และจะมีปล่องนี้ทิ้งห่างเป็นระยะระยะเรื่อยไปจนถึงจุดพักน้ำถัดไป จากสระแก้วที่หนึ่งที่อยู่ในสวนสัตว์ น้ำจะถูกส่งมายังสระแก้วที่สอง ซึ่งปัจจุบันคือวงเวียนศรีสุริโยไทย หรืออีกชื่อหนึ่งคือวงเวียนสระแก้ว ศูนย์กลางถนนสายสำคัญในตัวเมืองลพบุรี จากสระแก้วที่สองนี้เอง ก็จะส่งน้ำผ่านท่อตรงเข้าไปยังพระราชวังเมืองลพบุรี โดยมีจุดพักน้ำก่อนถึงพระราชวัง คือถังเก็บน้ำข้างโบราณสถานปรางแขก ซึ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ศาสนสถานแห่งนี้ถูกบูรณะให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา จากเทวสถานปรางแขก เหลือระยะทางอีกแค่ราว สองร้อย เมตร ก็จะถึงเขตพระราชวังเมืองลพบุรี เป็นเส้นทางท่อลำเลียงน้ำระยะสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่เขตพระราชวัง ตรงบริเวณริมถนน ตรงข้ามประตูวังฝั่งทิศเหนือ เราจะพบโบราณสถานขนาดเล็ก คือซากปล่องระบายแรงดันน้ำประปา ซ่อนตัวอย่างเงียบเชียบ ริมถนนฝั่งตรงข้ามประตูวัง ปล่องระบายแรงดันน้ำ เป็นหลักการทางวิศวกรรม ที่จำเป็นต้องสร้างขึ้นเป็นระยะระยะ เนื่องจากการลำเลียงน้ำประปา ใช้หลักการถ่ายเทน้ำจากที่สูงลาดลงสู่ที่ต่ำ และหากเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก กระแสน้ำจะยิ่งไหลเร็วขึ้น จึงจำเป็นต้องสร้างปล่องระบายแรงดันน้ำ เพื่อผ่อนคลายไม่ให้มีแรงดันสูงเกินไป ซึ่งจะมีผลทำให้ท่อประปาแตกเสียหายได้ จากปล่องแรงดันนี้ท่อส่งน้ำก็จะส่งตรงเข้าไปยังอ่างเก็บน้ำภายในเขตพระราชฐานชั้นนอก ซึ่งยังคงปรากฏอ่างนี้มาจนถึงปัจจุบัน น้ำที่พักในอ่างนี้ก็จะกระจายน้ำส่งตามท่อเข้าไปยังจุดที่เป็นอาคารต่างๆภายในเขตพระราชวัง เส้นทางส่งน้ำที่สองคือจากแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าอ่างซับเหล็ก อ่างซับเหล็กตั้งอยู่ในตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีพื้นที่กว้างใหญ่ครอบคลุมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ ความจุสูงสุดของอ่างเก็บน้ำได้ถึง ยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างซับเหล็กเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่โบราณ ทั้งยังเป็นจุดวางท่อส่งน้ำเส้นทางที่สอง ส่งตรงไปถึงเขตพระราชวังเมืองลพบุรี มีระยะทางยาวถึง ยี่สิบ กิโลเมตร โดยมีวิศวกรชาวอิตาเลียน เลือกสร้างทางน้ำแบ่งเป็นสองช่วง คือ ช่วงที่หนึ่ง มีการขุดรำรางบังคับน้ำ เริ่มตั้งแต่อ่างซับเหล็ก จนเป็นคลองขุดยาวมาถึงบ้านท่าศาลา ซึ่งก็คือตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน และจากบ้านท่าศาลานี่เอง จึงมีการดำเนินการส่งน้ำในช่วงที่สอง คือการวางท่อดินเผา ส่งตรงไปจนถึงพระราชวังเมืองลพบุรี ผมเดินทางมายังโรงเรียนพระนารายณ์ในตำบลท่าศาลา ภายในโรงเรียนนี้ปรากฏร่องรอยโบราณคดีการประปาสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ครับผมก็อยู่ที่โรงเรียนพระนารายณ์ครับที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับตรงตำบลท่าศาลาเนี่ยนะครับจะเป็นจุดพักน้ำช่วงที่หนึ่งของการส่งน้ำจากห้วยซับเหล็กเข้ามายังวังนารายณ์ หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวกับท่อประปานะครับที่ส่งตรงมาจากอ่างซับเหล็กเนี่ยนะครับก็จะมาปรากฏอยู่ภายในโรงเรียนพระนารายณ์แห่งนี้ครับ
ท่อดินเผาที่ขุดพบในโรงเรียนนี้ นับเป็นแนวท่อที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในลพบุรี โดยลักษณะของท่อดินเผา เป็นท่อทรงกระบอกหน้าตัดวงกลม ท่อแต่ละท่อนมีความยาว สี่สิบแปด เซนติเมตร หนา สี่ เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก เซนติเมตร ปลายด้านหนึ่งคอดเล็กลงกว่าอีกฝั่ง เพื่อสวมต่อกับท่ออีกชิ้นหนึ่งได้อย่างพอดี และทำการต่อเป็นแนวยาว ฝังลงใต้ดินในระดับความลึกประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร นอกจากท่อดินเผาขนาดมาตรฐานแล้ว ยังมีชิ้นส่วนของท่อลักษณะอื่น เช่น ท่อทางตรง ท่องอ และท่อสามทาง เพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อท่อแยกขยายไปยังจุดต่างๆได้ นับได้ว่าร่องรอยแนวท่อดินเผาในโรงเรียนพระนารายณ์ เป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีการประปาในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้อย่างชัดเจน ท่อส่งน้ำจากตำบลท่าศาลานี้ จะถูกส่งผ่านท่อน้ำใต้ดิน ตรงเข้าไปยังพระราชวังเมืองลพบุรีเช่นกัน แต่เนื่องจากปริมาณน้ำจากอ่างซับเหล็กที่มีมาก ทั้งยังใช้หลักการปล่อยน้ำจากที่สูงลาดลงสู่ที่ต่ำ จึงมีการสร้างปล่องระบายความดันน้ำไว้เป็นระยะ เพื่อป้องกันแรงดันน้ำในยามฤดูฝน ที่ไหลแรงจนทำให้ท่อแตกได้ ในเมืองลพบุรี บนเส้นทางท่อส่งน้ำเส้นที่สองจากอ่างซับเหล็กนี้ ปรากฏร่องรอยปล่องระบายความดันน้ำขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน โดยตั้งอยู่ที่หน้าอาคาร เก้าสิบ ปี ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปล่องแรงดันนี้ก่อด้วยอิฐ เป็นปล่องสูงราว สิบสี่ เมตร ปลายยอดบนสุดวางอิฐเป็นโค้งยอดแหลม ลักษณะคล้ายโค้งยอดซุ้มประตูที่เรียกว่าซุ้มอาร์ช และมีช่องลมปลายยอดบนสุด ให้อากาศเข้าสู่ปล่อง เพื่อระบายแรงดันน้ำ การที่มีปล่องระบายแรงดันขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้ มีความเป็นไปได้ว่า แนวท่อจากตำบลท่าศาลาเข้ามายังตัวเมืองมีความลาดชัน มากพอที่ทำให้น้ำไหลเร็วและแรง จนต้องสร้างปล่องระบายความดันขนาดใหญ่ เพื่อให้ท่อดินเผาในช่วงพื้นที่นี้ รับแรงดันจากมวลน้ำที่ไหลแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือท่อประปาดินเผาที่เคยใช้งานภายในพระราชวังเมืองลพบุรี ในยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ไม่เพียงแค่ท่อดินเผาลักษณะสมบูรณ์ที่จัดแสดงนี้เท่านั้น ใกล้กับแนวท่อยังมีอ่างเก็บน้ำภายในพระราชวัง เป็นศูนย์กลางในการกระจายน้ำผ่านท่อประปาย่อย ส่งไปยังอาคารต่างๆในเขตพระราชฐานชั้นนอก รวมถึงพระที่นั่งในเขตพระราชฐานชั้นใน ดังที่ปรากฏร่องรอยของท่อประปา ภายในพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท และพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ อันเป็นที่ประทับฝ่ายในของสมเด็จพระนารายณ์ ดังที่นิโคลาแชแวส บาทหลวงชาวฝรั่งเศส ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเห็นพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ และได้บรรยายถึงความงดงามของพระที่นั่ง และความอุดมสมบูรณ์ของน้ำภายในพระที่นั่งนี้ความตอนหนึ่งว่า เมื่อลงบันไดไปสักสิบห้าหรือยี่สิบขั้น ก็ถึงพระราชฐานชั้นที่สาม อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นพระราชฐานส่วนที่มีอาณาเขตบริเวณกว้างขวาง ทองคำแพรวพราวไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เช่นในพระราชฐานชั้นที่สอง หลังคาประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง คล้ายกับทองคำมาก ยามเมื่อต้องแสงตะวัน พระตำหนักหลังนี้มีกำแพงปีกกาล้อมรอบ ที่มุมทั้งสี่มีสระน้ำใหญ่สี่สระ บรรจุน้ำบริสุทธิ์ เป็นที่สงสนานของพระเจ้าแผ่นดิน ภายใต้กระโจมซึ่งคุมกั้น สระน้ำที่อยู่ทางขวามือ มีลักษณะคล้ายถ้ำเล็กๆ มีพันไม้เล็กๆ ขึ้นเขียวชอุ่มอยู่เสมอ และพันไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลา มีธารน้ำใสจ่ายน้ำให้แก่สระทั้งสี่นี้ จากยุคแห่งความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา ระบบประปาโบราณแห่งเมืองลพบุรี ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่องรอยของอดีต แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความชาญฉลาดในการจัดการทรัพยากรน้ำของคนในสมัยโบราณ ความต้องการเอาชนะธรรมชาติ คือลักษณะพิเศษของมนุษย์ เมื่อยามรวมตัวเป็นชุมชน ไปจนถึงระดับพระราชอาณาจักร ดังร่องรอยโบราณคดีการประปาเมืองลพบุรี ที่จะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าคู่เมืองลพบุรีตลอดไป